สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เจาะลึกข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดสิงห์บุรีกันนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยโหมีหลายที่มากๆเลยทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ที่แบบเข้มข้นมากๆ แล้วก็มีสีสันวิถีชีวิตที่น่าไปสัมผัสจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
วันนี้เราคัดมา 5 ที่เด่นๆ เลยนะคะ ที่คิดว่าน่าจะสะท้อนภาพรวมของสิงห์บุรีได้ดี มีทั้งตลาด วัดสำคัญ แหล่งโบราณคดี แล้วก็อนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป็นการเจาะลึกที่น่าสนใจมาก เพราะสิงห์บุรีนี่ ประวัติศาสตร์ยาวนานจริง ๆ แล้วสถานที่เหล่านี้ก็แบบว่าสะท้อนมิติต่างๆ กันออกไปเลยนะครับ
งั้นเราเริ่มกันที่แรกเลยนะคะ ไปดูสีสันแบบย้อนยุคหน่อยที่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันค่ะ
อ๋อครับ
ที่นี่เขาจำลองบรรยากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนหลุดไปอยู่สมัยอยุธยาเลยพ่อค้าแม่ค้าก็แต่งชุดไทยโบราณกันหมดเลยค่ะ
อืมฮึ
มีของกินพื้นบ้านเยอะแยะ แล้วก็มีให้เช่าชุดถ่ายรูปด้วยนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ 50 100เดียวประมาณนี้เอง
ครับ คือการสร้างบรรยากาศแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าสนุกสนุกถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นการทำให้ประวัติศาสตร์มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา จับต้องได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็นประตูเชื่อมให้คนรุ่นใหม่ๆ เขารู้สึก ผูกพันกับอดีตได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
จริงค่ะ จากบรรยากาศคึกคักคักของตลาดนะคะ เราลองเปลี่ยน feel ไปสัมผัสความสงบ ความศรัทธากันบ้าง ที่วัดพิกุลทองค่ะ
ครับผม วัดพิกุลทองนี่ก็ดังมาก
ใช่ค่ะ ไฮไลท์เลยก็คือ พระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ เขาว่ากันว่าเป็นพระปางประธานพรองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องใหญ่ที่สุดนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันอาจจะสะท้อนถึงพลังศรัทธาของคนในพื้นที่ แรงสนับสนุนจากชุมชน หรืออาจจะเป็นความตั้งใจที่จะสร้างสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นก็ได้ แล้วที่สำคัญคือ นอกจากหลวงพ่อใหญ่แล้วเนี่ย ในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแพรด้วยนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่คนสิงห์บุรีเคารพนับถือมากๆเลย
อ๋อหลวงพ่อแพรท่านดังมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ทั้งด้านการปฏิบัติแล้วก็เป็นพระนักพัฒนาคนสำคัญเลยครับ
ยังอยู่กันที่วัดนะคะ อีกวัดหนึ่งที่เก่าแก่แล้วก็สำคัญมากๆเหมือนกัน คือวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารค่ะ
ครับ วัดนี้ก็เก่าแก่มาก
ที่นี่มีพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่มาก ความยาวนี่เกือบ50 เมตรเลยนะคะ
ใช่ครับ เกือบ 50 เมตร พระนอนองค์นี้ถือเป็นปูชนียวัตถุคู่บ้านคู่เมืองสิงห์บุรีจริง ๆ ครับ ความเก่าแก่ของวัดกับองค์พระนอนเองเนี่ยก็น่าจะย้อนไปได้ไกล อาจจะถึงสมัยก่อนอยุธยาด้วยซ้ำไป การได้ไปสักการะก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องทางศาสนาอย่างเดียว แต่เหมือนเราได้ไปสัมผัสรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่ตรงนั้นด้วย
โอ้โห เก่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะคะ ไปดูเรื่องเศรษฐกิจสมัยก่อน ที่โบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อยค่ะ
ครับผม
ที่นี่เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาสมัยอยุธยาที่แบบใหญ่มากๆ เขาว่าเจอกันเป็นร้อยๆเตาเลยนะคะ
ประมาณ 200 กว่าเตา
ใช่ครับ ที่น่าทึ่งมากๆเลยคือขนาดของเตาครับ อย่างเตาหมายเลข 41 ที่เขาขุดค้นเจอเนี่ย ยาวตั้ง 14 เมตรน่ะกว้างอีก 5 เมตรกว่า
โห 14 เมตร ใหญ่มาก ใหญ่จริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับว่าต้องใช้เทคโนโลยี ใช้แรงงาน ใช้การจัดการขนาดไหน ถึงจะคุมการผลิตสเกลนี้ได้ นี่มันบ่งชี้เลยนะครับว่า สิงห์บุรีในยุคนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เมืองผ่านธรรมดาธรรมดา แต่อาจจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญมากๆ ที่หนึ่งของอาณาจักรอยุธยาเลย
แสดงว่าภาพจำเรื่องสิงห์บุรีที่เราอาจจะนึกถึงแต่เรื่องบ้านระจันเป็นหลักเนี่ย อาจจะต้องมองให้ลึกกว่านั้นนะคะ
ครับผม
ซึ่งก็พาเรามาถึงสถานที่สุดท้ายพอดีเลยค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับวีรกรรมบ้านระจันโดยตรงก็คือ อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันที่มีรูปปั้นของหัวหน้าชาวบ้านทั้ง 11 ท่านยืนเด่นเป็นสง่าเลยค่ะ
ครับ อนุสาวรีย์นี้ก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความกล้าหาญการเสียสละของวีรชนชาวบ้านบางระจันนะครับ แต่สิ่งที่ผมว่าช่วยเติมเต็มเรื่องราวให้สมบูรณ์ขึ้นไปอีกก็คือ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ค่ายบางระจันที่อยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ มีพิพิธภัณฑ์ด้วย
ใช่ครับ การได้เข้าไปดูพวกอาวุธจำลอง แผนผังค่ายหรือเรื่องราวต่างๆ เนี่ย มันทำให้เราเข้าใจบริบท และก็ซาบซึ้งในวีรกรรมของชาวบ้านได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ มากกว่าแค่การอ่านจากในหนังสือเรียน
ค่ะ จากที่คุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยทำให้เห็นเลยนะคะว่าสิงห์บุรีมีอะไรหลากหลายกว่าที่คิดไว้เยอะเลย มีทั้งชีวิตชีวา ความศรัทธา ประวัติศาสตร์ ด้านอุตสาหกรรม แล้วก็จิตวิญญาณการต่อสู้ครบเลยค่ะ
ถูกต้องครับ การได้รู้ข้อมูลแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนอยากลองไปเที่ยวสิงห์บุรีดู หรืออาจจะ หันกลับมามองเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในชุมชน หรือในท้องถิ่นของตัวเองกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจรอให้เราไปค้นพบอยู่หรือเปล่า
นั่นสิคะ น่าคิดเหมือนกัน นอกจากสถานที่ดังๆที่ใครๆก็รู้จักกันแล้วเนี่ย ลองคิดดูกันนะคะว่าแถวแถวบ้านเรา หรือในเมืองที่เราอยู่เนี่ย มันยังมีตำนาน เรื่องเล่า หรือว่าสถานที่เล็กๆ อะไรอีกบ้าง ที่อาจจะกำลังรอให้เราไปทำความรู้จักเรื่องราวของมันอยู่ก็ได้